กราบสวัสดีจ้า เจ๊เฮ็ดหยังน้อ
เอามาเฮี้ยงจ้ามื้อนี้
เอากราบสวัสดี เอฟ ซี แน่นั่น
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้บ่เห็นกันโดน เอฟ ซีเชียงใหม่ว่าน่ะเออ
มันบ่แล้วจ้าได้เอาพันมันมาเลี้ยง
เออ เอา เออ นี่ล่ะพี่น้องพันมันก็ได้พันหยังจ้านี่เจ๊
แปดศูนย์ตัวจ้า
พันแปดศูนย์ หัวก็ดีคือกันละจ้าพันนี่เนาะ ไปฟันเอามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แดดกะหังแดดคักมือนี่ ผู้ซอยก็หลายอยู่ดอก เออทีมลงหันละ พวกน่ะ เออ ผู้ซอยก็ยืนท่าอยู่ <laughs> เออ เออ เอาไว้ถ้าปลูกเดือนมีนาจ้า ฝนตกมานี่ก็ไถ ไถหุดไว้ ฝนตกมานี่ก็ไถอีกเล่าแล้วก็ยก เตรียมโตเสียบอีกบาดนี่ ปัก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  ปลูกจักไรเจ้
ปลูกอัน สามสิบไร่จ้า
โอ้ ปลูกมันสามสิบไร่พี่น้องเอ้ย เอาเงินไปไว้ไสน้อนี่น้อ <laughs> เออ เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่อยู่บ่เซาเจ้ก็ได้ มายามใดก็เฮ็ด กู้มันก็หมานคัก ถูกลอตเตอรี่ซ้ำบาดนี่ <laughs> เบิ่งแผนกให้กำลังใจพี่น้องล่ะเบิ่งพ่อป๋าขางเที่ยพู้นน่ะ เฮ็ดเองเลงอยู่พู้น <laughs>
กำลังใจ
อืมแผนกให้กำลังใจ ทางพู้นการเอาสังกะสีม้างลงพี่น้อง ม้างลงสิเฮ็ดอู่รถใหม่มันต่ำ รถไถมันเข้าบ่ได้ สลีเข้าบ่ได้ ก็เลยให้เพิ่นมาม้างให้ โอ้ อ่อนซ้อนพันธุ์มันเด้เจ้เอ้ย
เขายังนั่งเด้ออ้ายงานเราเมีย
อือ อ่อนซ้อนพันธุ์มัน นี่ล่ะพันธุ์มันจั่งซี้ล่ะจั่งเป็นตาปลูก คันเอาพันธุ์มันอ่อนบ่แนะนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ มันบ่ค่อยแข็งแรงดอก พันธุ์มันอ่อนบ่คือพันธุ์มันแก่ อันนี้มันนี่จักเดือน
มันสิบเดือน
มันสิบสิบเอ็ดเดือนพี่น้อง
สิบเอ็ดเดือนแล้ว
เนี่ย แปะขวบ
มันขวบแล้ว
เหมาะในการเอามาเป็นพันธุ์เนาะจ้าเนาะ เออ พันธุ์นี้ก็ดีคือกันล่ะ พันแปดศูนย์ บ่แม่น ซี เอ็ม อาร์ ติล่ะ
แม่น
เออ นี่ ซี เอ็ม อาร์ ล่ะนี่
สองเดือนแล้ว
เออ หัวใหญ่อยู่จ้าพันธุ์นี่ หัวใหญ่น้ำหนักดี พันแปดเก้านี่แป้งดีเด้อ อันก้านแดงๆนั่น แปดเก้านั่น มองอ้ายปลูกก้านแดงๆนั่น อีพ่อว่าแป้งอย่างดีเลยนั่น หนักพร้อม อ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเด้อพี่น้องเด้อ เอากล้าพี่น้องเนี่ย เจ้เอ้ยบาทเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้าลาเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า